สวัสดีครับ ที่นี่คือวัดบ้านกลางตำบลม่วงงามอำเภอเสาไห้จังหวัดสระบุรีนะครับ คืนนี้มีงานปิดทองหลวงพ่อดำนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชม บรรยากาศภายในงานนะครับ ก็จะมี เวที รำวงย้อนยุค อยู่ตรงนี้นะครับ ตอนนี้ดนตรียังไม่เริ่ม อุ้ยนางรำเดินผ่านหน้า <laughs> ก็จะมีร้านค้าร้านรวงต่างๆนะครับ ขายของกิน ส่วนใหญ่จะเป็น ของกินเครื่องดื่มนะครับ เข้าไปชมบรรยากาศกันครับ เวทีตั้งอยู่กลางทุ่งเลยนะครับ ร้านของกินเยอะเลยครับ นะครับมีแทบทุกอย่าง อาหารทะเลก็มีนะครับ
เอา
มาข้างในกันครับ ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ
เอาใหม่เอาใส่เข้าไปใส่เลยครับใส่เลยงงเลย เอาไปให้ครบเอาไปให้ครบ เอาไปถึงให้ครบนะครับเอาไปถึงให้ครบว่าในวันเกิดวันอะไรจ๊ะ วันอังคาร หวานแบบไปหนึ่งตัวนะครับมารับชุดไปหนึ่งตัวนะครับเหลือเท่านี้แล้วนะครับเหลือเท่านี้แล้วช้าก็ไม่หมดนะครับไม่มีแล้วขอก็ไม่ได้เนาะ ก็จะไม่เหลือครุฑสีแล้วก็เหลือครุฑธรรมดานะครับครุฑธรรมดาก็สวยเหมือนกันแต่มันไม่เท่ มันไม่สะใจเหมือนครุฑสีครุฑประจำวันเกิดนะฮะมันเท่อวดเขาได้นะนั้นเป็นรุ่นแรกรุ่นหนึ่งนะครุฑรุ่นแรกครับครุฑรุ่นแรกของประเทศไทยนะครับของประเทศไทยไม่ใช่ของสระบุรีนะครับเป็นรุ่นแรกของประเทศไทยนะครับ เราใส่โลโก้เราไว้ ใส่ QR code ไว้ พี่ตำรวจอยู่เต็มไปหมดแล้วนะครับก็จะไปแกล้งกันจะไปแกล้งกันเนาะ จะไปแกล้งกันเพราะว่า3 วันไม่เคยมี3 วันไม่เคยมีเนาะน่าอายด้วยน่าอายน่าอาย รองเท้าหายรองเท้าเอารองเท้าเพื่อนไป นะครับ จาก ปิดทองอะไรอ้าวรับไปเลยขอให้ร่ำให้รวยขอให้ถูกหวยรวยเบอร์นะ เอาหยิบนี้ไปหยิบไปเอาได้ไปด้วยเอาได้ไปให้ครบ วันศุกร์อีกองค์หนึ่งเป็น3องค์นะครับอ่ะเป็น3องค์วันอังคาร วันอังคารกับวันเสาร์องค์ละ100นะ ตัวครุฑ เป็นของแท้ต้องมีสลักชื่อวัดบ้านกลางไว้ที่ฐานด้านหลังนะครับ ดูสีที่ตัวครุฑนะครับสีประจำวันเกิดนะครับ ถ้าเป็นสีทองก็คือสีทองอย่างนี้ไม่มีประจำวันนะครับ อยู่นานๆกับลูกกับหลานวันต่อไป วันอาทิตย์สีอะไรจำได้ไหม สีแดงแรงฤทธิ์สีแดงแรงฤทธิ์ขอให้คุณคุ้มครองปลอดภัยนะครับร่ำรวยใส่ในใส่ครับผมไม่จับ ถือไปเฉยๆคว้าไปเลย คว้าไปแล้วเอาเงินไปใส่ในใส่ ถือเฉพาะนี้ไปเอาพานมาให้ผมนี่เอาให้คนอื่นแอบอ้างก็ไม่ได้นะแอบอ้างไม่ได้ เชิญเดินเข้ามาครับเดินเข้ามาด้านในดอกไม้ธูปเทียนอยู่ด้านนี้นะครับดอกไม้ธูปเทียนอยู่ด้านนี้เข้าไปนะครับระวังไฟนะครับระวังไฟไฟมันจะจี้กันเนาะท่านที่ จะให้ลงมือนะครับลงลายลง เปิดทรัพย์นะเปิดทรัพย์ ก็รอ เข้าคิวรอเนาะรอให้ดีด้านนู้นลงมาก็จะเจอทำบุญวันเกิดเนาะใส่บาตรวันเกิดพระวันเกิดแล้วก็ถวายสังฆทานถวายไตรจีวรให้กับพระคุณเจ้า ไม่ได้ตั้งราคาไว้นะครับท่าน 3-4 คนก็รวมกันได้ไตรหนึ่งได้ ปัจจัยห่อหนึ่งก็ถวายร่วมกันถวายนะครับแล้วก็เลยไปทำบุญโลงศพเนาะทำบุญโลงศพด้านข้างเนาะเท่าไหร่ก็ได้เหมือนกันบาทหนึ่งยังได้เลยนะครับทำบุญโลงศพ เอาเดินเข้ามาครับดอกไม้ธูปเทียนด้านนี้นะครับถอดรองเท้าไว้ให้ดี อย่าไปแกล้งเพื่อนหยิบของเพื่อนไปนะครับรองเท้าดู ก็เดือดร้อนเจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่เยอะนะครับเยอะมากทั้งชลบทั้งตำรวจเนาะ โดนแน่โดนแน่อีแม่เอ้ย100ครับ100เดียวเองนะเป็นครุฑประจำวันเกิดเห็นไหมมีสีตามวันเกิดตรงตัวครุฑนะครับตรงตัวครุฑด้านหลังมีชื่อของวัดบ้านกลางด้านหลังมีชื่อของวัดบ้านกลางวันอาทิตย์สีแดงเห็นไหมตัวครุฑเป็นสีแดงด้านหน้าเป็นรูปพระพักตร์ขององค์ดำเห็นไหมขององค์ดำนะครับอยากได้ก็ใส่ในไซไป100นะครับเอาไปบูชาเอาไปแขวนเอาไปติดที่รถไปแขวนที่รถเรามีห่วงไว้ให้เจาะห่วงไว้ให้แล้วนะครับเจาะห่วงไว้ให้แล้วท่านสามารถเอา ท่านอยากได้ครุฑไปบูชาก็มาเลยนะครับทำบุญเลยทำบุญ100 บาทได้ครุฑเป็น1องค์เนาะตามวันเกิดของท่านท่านเกิดวันไหนก็บอกทำ วันพุธ วันพุธเนาะ กี่องค์องค์เดียวเนาะ องค์เดียวรับไปเลยขอให้มีความสุขหยิบไปเลยครับกลางนะครับทนุบำรุงพระพุทธศาสนาเนาะ แต่ก่อนตรงนี้เป็นโบสถ์เนาะตรงนี้เป็นโบสถ์โบสถ์มหาอุดนะครับเมื่อเราสวดถอนแล้วเราก็ เปลี่ยนแปลงมาเป็นวิหาร อยากให้มันแปลกตาก็ ทาสีขาวกลายเป็นวิหารขาวเรามีหลวงพ่อองค์ดำอยู่ก็เลยให้หลวงพ่อองค์ดำประดิษฐานอยู่ที่นี่เลยอยู่ที่วิหารขาวเลยเป็นอยู่ จางใจวิหารตรงนั้นเข้าไปก็จะเห็นอยู่ นะครับตอนนี้เห็นสีดำนิดหน่อยเท่านั้นเองเป็นสีทองหมดแล้วเนาะดูซิวันนี้ทองจะหุ้มหมดไหม ถ้าทองหุ้มหมดองค์ก็ดีใจดีใจจริงๆเลยนะครับดีใจจริงๆเลยที่ทองหุ้มหมด
เสื้อ ฉันทนไม่ได้ ต้องไป ไกลลูกตา
จากรักหลงพามาพี่ จากใจหนึ่งเดียวดวงนี้ คิดถึงพี่ตลอดเวลา
เชิญนะครับผมจะมีสแต็กแจกให้นะครับผม วันนี้ขอบคุณ กราบขอบคุณท่านเจ้าอาวาสด้วยนะกันนะครับคุณ พี่ธนาด้วยนะกันนะครับผมที่คณะกรรมการเรียบร้อยแล้วจ้าเรียนเชิญเรียนเชิญจ้า
รำวงสระบุรีคนดีดีนะใครมาเถอะนะการ คนอื่นที่ได้เมื่อไรจะรำคู่ใครนะเจ้าขวัญใจสระบุรี
เรียนเชิญเรียนเชิญรอบปฐมฤกษ์
พี่อายรำกับพี่ชายหน่อยสิ สะบาดคนนี้มารำจูจีกับหนุ่มเมืองเพียงวิหารแดงใจเดียวไม่ยินหน้าเสือพอคอยคู่รำ
น้องนอนพลลุงลอบ้านหมอคงไม่ใจดำ คนอื่นที่ไหนเมื่อไรจะลำคู่ใครนะเจ้าขวัญใจสระบุรี
เรียนเชิญเรียนเชิญจ้ารอบปฐมฤกษ์รอบปฐมฤกษ์ขอบคุณคุณเขียวมหาราชด้วยนะกัน
ฟ้า ว่ามันเดินตายตามไว้สายใจอยู่ได้ลงคอแม่บัวรีมึงเขาดึงให้เจ้าแต่เขาเปรียบแต่กันนะก็พอมันออกไม่ทันหา